สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้นะครับมาติดตามในส่วนของแนวโน้มสถานการณ์ราคาข้าวนะครับ โดยเฉพาะในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงที่ข้าวนาปีจะออกเยอะนะครับราคาจะเป็นยังไงท่ามกลางกระแสความเสี่ยงมากมายตั้งแต่ต้นปีนะครับราคาข้าวนาปรังก็ร่วงลงหนักนะครับ แล้วก็มามีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องภาษีจากทางด้านสหรัฐอเมริกา ก็จะส่งผลกระทบนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลแนวโน้มราคาข้าวในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับส.เกษตรวันหยุดจะมารวบรวมข้อมูลและก็วิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ในส่วนของส.เกษตรวันหยุดนะครับเราเฉลิมฉลองครบรอบผู้ติดตามนะครับ สามแสน คนนะครับเรา มีการออกผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการค้นคว้าแล้วก็ทดลองนะครับทดลองใช้ไม่ว่าจะเป็นอ้อยข้าวมันสำปะหลังมาแล้วนะครับในแปลงสาธิต ไร่ของส.เกษตรนะครับถ้าใครติดตามก็จะเห็นว่าส.เกษตรวันหยุดมีไร่ สาธิตนะครับทั้งอ้อยทั้งข้าวทั้งปาล์มนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันสำปะหลังนะครับก็มีผลิตภัณฑ์ฮอร์โมนช่วยเร่งการเจริญเติบโตนะครับมีส่วนผสมหลายๆตัวสามารถใช้แช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังได้นะครับมีสารช่วยแตกตัวแล้วก็มีกรดอะมิโนสกัดสารเติมเต็มกรดฮิวมิกนะครับ ฉีดปุ๊บเขียวขึ้นปั๊บภายในห้าวันนะครับแล้วก็ที่สำคัญจะแตกยอดเร็วขึ้นไม่ว่าจะเป็นอ้อยข้าวหรือว่ามันสำปะหลังนะครับ ในช่วงที่เปิดตัวนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับท่านผู้ชมนะครับปกติราคาหน้าซองห้าร้อยบาทนะครับสิบกรัมห้าร้อยบาท หนึ่งซองฉีดได้ประมาณ ห้าถึงสิบ ไร่นะครับ ห้าถึงสิบ ไร่ราคาเปิดตัวในช่วงเดือนแรกครับเดือนเมษายนเดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะครับจากห้าร้อยบาทเหลือแค่ เหลือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็ถ้าสั่งหนึ่งซองมีค่าส่งด้วยสามสิบบาทนะครับรวมเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแล้วก็พิเศษนะครับสั่งซื้อสองซองขึ้นไป ปกติซองละห้าร้อยบาทเหลือซองละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับฟรีค่าส่งนะครับจำว่าทดลองใช้ได้ผลนะครับแล้วก็เป็นราคาโปรโมชั่นที่ค่อนข้างจะถูกแล้วนะครับถ้าเทียบกับในส่วนของแบรนด์อื่นนะครับก็เป็นการสัมมนาคุณเอามาแชร์ให้กับ เอฟ ซี ได้เอาไปทดลองใช้นะครับย้ำว่าเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเฉพาะเดือนเมษายนเดือนหน้าราคาก็จะปรับขึ้นแล้วนะครับก็อย่าลืมรีบสั่งซื้อกันนะครับ มาดูนะครับในส่วนของ ในส่วนของการวิเคราะห์แนวโน้มราคา ข้าวนะครับ นอกจากในช่วง ต้นปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมที่ติดตามก็จะมีในเรื่องของม็อบพี่น้องชาวนาโดยเฉพาะชาวนาภาคกลางนะครับออกมาประท้วงเป็นจำนวนมากนะครับ มีม็อบออกมาประท้วงเป็นจำนวนมากในเรื่องของข้าวราคาตกต่ำนะครับตรงนั้นเป็นการตกต่ำเนื่องจากว่าเราส่งออกได้น้อยลงนะครับปีที่แล้วปีหกเจ็ดเราส่งออกได้ประมาณเก้าล้านตันปีหกแปดคาดว่าจะลดเหลือลงมาประมาณเจ็ดล้านตันนะครับเนื่องจากว่าทางอินเดียนะครับเขากลับมาส่งออกนะครับ จากปีหกเจ็ดเขา ระงับการส่งออกทำให้ไทยส่งออกเพิ่มขึ้นได้นะครับก็คือประมาณเก้าล้านตัน เพราะฉะนั้นพอปีหกแปดเนี่ยทางอินเดียกลับมาส่งออกข้าวนะครับก็จะส่งผลทำให้ ในส่วนของ ข้าวในประเทศไทยก็จะลดลงนะครับในส่วนของการส่งออกก็จะลดลงเพราะว่าปกติอินเดียเขาจะมีเจ้าตลาดก็จะทวงคืนประมาณสองล้านตันนะครับ คาดการณ์นะครับในปีหกแปดเนี่ยเขาจะทวงคืนประมาณสองล้านตันจากที่เขาไม่ได้ส่งออกนะครับเพราะฉะนั้นไทยก็จะสูญเสียตรงนี้ไปก่อนนะครับสองล้านตันจากปีหกเจ็ดที่เราส่งออกได้ประมาณเก้าล้านตันเนี่ยก็จะเหลือประมาณเจ็ดล้านตันนะครับนั่นคือเป็นสิ่งที่ทำให้ในส่วนของราคาข้าวนาปรังร่วงนะครับข้าวนาปรังร่วงลงหนัก เพราะว่าส่งออกลดลง ส่งผลทำให้แนวโน้มราคาข้าวนาปังเนี่ยลดลงมาต่อเนื่องแล้วก็พี่น้องเกษตรกรก็ออกมาเรียกร้องนะครับแล้วก็ ทางรัฐก็มีการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับมีมีมาตรการออกมาช่วยเหลือไปแล้วทีนี้ในช่วงปลายปีเนี่ยมีปัจจัยแทรกหนักเข้ามานะครับที่มากกว่าในส่วนของ อินเดียนะครับ หันกลับมาส่งออกก็คือในเรื่องของการขึ้นภาษีนะครับ การนำเข้าสินค้าจากไทยของสหรัฐอเมริกาขึ้นภาษีนำเข้า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็รอดูนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่จะถึงนี้รัฐบาลไทยนะครับก็โดยรองนายกรัฐมนตรีก็เป็นทีมเจรจาไปเพื่อที่จะต่อรองนะครับว่าจะสามารถลดได้ไหมในส่วนของภาษีที่ตอนนี้สหรัฐตั้งเป้านำเข้าไทยเนี่ยขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะส่งผลทำให้ ราคาข้าวที่ส่งออกไปยังอเมริกายังสหรัฐอเมริกาเนี่ยสูงขึ้นนะครับ ซึ่งจากการเปิดเผยนะครับไทย พี บี เอส นะครับผู้ส่งออกข้าวไทยจุกนะครับหลังทรัมป์เรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากไทยสูงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ชี้กระทบราคาข้าวหอมมะลิในตลาดสหรัฐสูงขึ้นตันละ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญทันทีนะครับ วันผู้บริโภคสหรัฐหันมาซื้อข้าวเวียดนามแทนเพราะราคาถูกกว่าไทยจี้รัฐเร่งหาทางออกนะครับ ก็เมื่อวันที่สามเมษายนนะครับนายชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยกล่าวว่า หลังจากทราบผลประกาศที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าหลายประเทศเพิ่มขึ้นโดยประเทศไทยถูกเรียกเก็บสูงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือได้ว่าสูงกว่าที่คาดการไว้มาก ซึ่งจากการเรียกเก็บภาษีดังกล่าวจะทำให้ไทยในส่วนของการส่งออกข้าวไทยโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิที่มีสัดส่วนในตลาดสหรัฐอเมริกาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่สูงกว่า แปดแสนห้าหมื่น ตันนะครับจากปกติเฉลี่ยตันละ เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน เหรียญแต่เมื่อถูกเรียกเก็บภาษีเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ราคาข้าวหอมมะลิใน ไทยในตลาดสหรัฐสูงขึ้นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญทันทีนะครับ ซึ่งนั่นคือผลกระทบ พอราคาสูงขึ้นเขาก็จะไม่กลับเขาก็จะไปหาซื้อข้าวที่อื่นแทนนะครับจากการเปิดเผยของนายชูเกียรติกล่าวอีกว่านะครับราคาข้าวหอมมะลิไทยถือว่าสูงกว่าเมื่อเทียบกับข้าวหอมเวียดนาม ที่มีการนำเข้าเฉลี่ยต่อปี สี่หมื่น ตันเท่านั้นแม้เวียดนามจะถูกถูกเรียกเก็บภาษีสูงกว่าไทยอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาข้าวหอมเวียดนามเฉลี่ยอยู่ที่ตันละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เหรียญเท่านั้น ซึ่งเมื่อบวกกับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นก็ยังถูกกว่าข้าวไทยนะครับ ดังนั้นแล้วทำให้ผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกาเนี่ยน่าจะลดการซื้อข้าวหอมมะลิไทยและหันไปซื้อข้าวหอมเวียดนามแทนก็ได้นะครับ ก็ต้องมาดูนะครับจากการวิงวอนของทางสมาคมผู้ส่งออกข้าวนะครับ ก็อยากให้หน่วยงานภาครัฐเร่งหาทางออกช่วยเหลือเจรจากับสหรัฐเป็นการเร่งด่วนนะครับเพื่อลด ผลกระทบให้กับภาคเอกชนต่างๆด้วยเพราะหากดูปริมาณการนำเข้าข้าวหอมมะลิในตลาดสหรัฐในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาหลังจากมีกระแสข่าวที่จะเรียกเก็บภาษีตอบโต้ในหลายประเทศทำให้ผู้ค้าข้าวในตลาดสหรัฐนำเข้าข้าวหอมมะลิจากไทยไปแล้วกว่า หนึ่งแสน ตันนะครับอย่างไรก็ตามต้องมาติดตามดูว่า ภาษีเนี่ยจะมีเมื่อไหร่นะครับซึ่งต้องดูผลกระทบแล้วก็ต้องรอดูในส่วนของการเจรจานะครับที่ทาง ภาครัฐทางรัฐบาลไปเจรจาต่อรองนะว่าจะขอลดได้ไหมถ้าลดไม่ได้มีผลกระทบแน่นอนนะครับในส่วนของราคาข้าวตรงนี้แล้วก็แน่นอนจะส่งผลทำให้ราคาข้าวในประเทศร่วงลงหนักนะครับ เพราะว่านอกจากเจอสต็อก โลกที่เยอะขึ้นแล้วเนี่ยเจออินเดียหันกลับมาส่งออกแล้วพอมาเจอมาตรการกำแพงภาษีของสหรัฐอเมริกายิ่งหนักไปใหญ่นะครับก็จะเป็นการซ้ำทำให้ราคาข้าวโดยเฉพาะในช่วงข้าวนาปีออกเยอะๆในช่วงปลายปีเนี่ยก็น่าจะราคาตกต่ำนะครับ ทีนี้มาดูการวิเคราะห์นะครับจากศูนย์วิจัยของ ที ที บี นะครับ ธนาคาร ที ที บี Analysis นะครับมองมองราคาข้าวตกต่ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปัญหาเรื้อรังนะครับ ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ที ที บี หรือ ที ที บี Analysis มองผลผลิตข้าวที่ออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาบนความต้องการบริโภคข้าวในประเทศที่ทรงตัวและการส่งออกที่ชะลอตัวจะกดดันราคาข้าวตกต่ำส่งผลให้ชาวนาไทยอาจประสบภาวะขาดทุนอีกครั้งวอนภาครัฐเร่งแก้ปัญหาอย่างจริงจังไม่ใช่แก้เพื่อปล่อยผ่านและปัญหาจะวนมานะครับปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นับเป็นปีที่ชาวนาไทยเผชิญแรงกดดันอย่างหนักหน่วงอีกทั้งจากภาวะที่ราคารับซื้อข้าวปรับลดลงจากแรงกดดันของผลิตข้าวในปี หกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาสูงขึ้นถึง สามสิบสี่ ล้านตันข้าวเปลือกเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราว สอง ล้านตันข้าวเปลือกในขณะที่เป็นการยอมรับด้านการบริโภคข้าวของคนไทยมีข้อจำกัดในการขยายตัวตามปริมาณการบริโภคต่อวันนะครับ ซึ่งหากมองตามกลไกตลาดแล้วผลผลิตที่เพิ่มขึ้นบนความต้องการบริโภคที่ทรงตัวย่อมสร้างแรงกดดันให้ราคามีทิศทางปรับลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลผลิตข้าวนาปังมีการเก็บเกี่ยวในช่วงไตรมาสที่สี่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอแรงกดดันนะครับที่ผ่านมา ก็ราคาข้าวนาปังก็ร่วงลงหนักนะครับเหลือตอนนี้ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทต่อตันแค่นั้นเองนะครับในส่วนของข้าว นาเปลือกข้าวนาปรังนะครับซึ่งแน่นอนก็จะส่งผลกระทบต่อราคาข้าวนาปีแน่ๆนะครับ ซึ่งถ้ามาดูข้อมูลที่ศูนย์วิจัย ศูนย์วิเคราะห์ ที ที บี นะครับ ดูทิศทางนะครับราคาข้าวตั้งแต่ช่วง หกหก จนกระทั่งถึงต้นปี หกแปด เนี่ย ราคาข้าวเปลือกเจ้าความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร่วงต่อเนื่องนะครับถ้าดูจากกราฟตรงนี้จะเห็นว่าราคาร่วงต่อเนื่อง ราคาร่วงลงมาหนักอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ พอมาเจอมาตรการเรื่องกำแพงภาษีน่าจะร่วงหนักนะครับ จะเห็นนะครับราคาปี หกหก นี่เป็นตุลา หกหก นี่เป็น เรียกว่าปีทองเลยนะครับ หกหก หกเจ็ด เพราะว่าอินเดียนะครับอินเดียมีมาตรการชะลอการส่งออกนะครับส่งผลทำให้ราคาข้าวไทยนี่สูงนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน เกือบทะลุ หนึ่งหมื่นสามพัน ตันนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยร่วงลงมาจนกระทั่งถึงช่วง ที่ทางอินเดียมีมาตรการในการกลับมาส่งออกก็ราคาก็ร่วงลงหนักนะครับ ในขณะเดียวกันดูปริมาณส่งออกนะครับก็เริ่มที่จะติดลบลงเรื่อยๆนะครับสามเดือนล่าสุด ปี หกเจ็ด ถึงมกราคมหกแปด เนี่ย ไทยส่งออกข้าวได้น้อยลงเกือบ เก้าแสน ตันข้าวสารนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ภาพรวมกราฟนี้ก็จะแสดงให้เห็นนะครับว่าแนวโน้มทิศทางราคาข้าวเนี่ย มีโอกาสที่จะลดลงต่อเนื่องในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เป็นช่วงที่ข้าวนาปรังออกเยอะแล้วก็ ขออภัยนะเป็นช่วงที่ข้าวนาปีออกเยอะนะครับก็เป็นสิ่งที่ท้าทายรัฐบาลในเรื่องการเจรจานะครับ ลำพังอเมริกาสหรัฐอเมริกาไม่ขึ้นภาษีข้าวก็ราคาตกอยู่แล้วนะครับแต่พอมาเจอตรงนี้ก็จะตกหนักนะครับ นั่นคือสิ่งที่น่าห่วงนะครับในส่วนของราคาข้าวสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับฮอร์โมนสอเกษตรนะครับย้ำว่าปกติซองละห้าร้อยบาททดลองใช้ได้ผลจริงนะครับทดลองใช้ในแปลงสาธิตแล้วเราก็นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะสัมมนาคุณให้กับท่านผู้ชมใน ช่วงที่ครบรอบผู้ติดตาม สามแสน คนนะครับสนใจสแกนไลน์สั่งซื้อหรือว่าจะโทรสั่งซื้อจากเบอร์นี้นะครับหรือว่า ถ้าท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง สีช่องทางเพจนะครับทางเพจ สอเกษตรวันหยุด Official ก็สามารถที่จะสั่งซื้อทาง Inbox แจ้งชื่อที่อยู่ในการส่งได้นะครับเก็บเงินปลายเก็บเงินปลายทางนะครับฟรีค่าส่งสองซองขึ้นไปนะครับเป็นข้อมูลที่มาแชร์แล้วก็ น่าเป็นห่วงยังถือว่าสถานการณ์น่าเป็นห่วงนะครับสำหรับในส่วนของข้าวนาปีนะครับในช่วง ฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลทำนาปีในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับปีนี้ฝนมาเร็วนะครับเพราะฉะนั้นพอฝนมาเร็วก็ ข้าวก็น่าจะปลูกได้เร็วก็ผลผลิตก็อาจจะดีนะครับข้าวก็อาจจะออกเยอะก็น่าจะซ้ำเข้าไปอีกนะครับในส่วนของราคานะครับเป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชม ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านไทย พี บี เอส ออนไลน์นะครับแล้วก็ข้อมูลจากทางด้าน ศูนย์วิจัยนะครับศูนย์วิเคราะห์ เศรษฐกิจ ที ที บี นะครับหรือว่า ที ที บี Analysis นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ